สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเสียบกิ่งหรือเสียบยอดต้นพุทรานะคะ อุปกรณ์ที่จะใช้ก็จะมีดังต่อไปนี้ค่ะ คัตเตอร์ กรรไกร ตัดกิ่ง เทป 3M แล้วก็กิ่งพันธุ์ดีค่ะ กิ่งพันธุ์ดีในที่นี้เราจะทำเป็นลิ่มไว้นะคะ เพื่อที่จะใช้ในการเสียบค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้นตอเราจะเป็นต้นตอพันธุ์พื้นเมือง ในที่นี้เรา มีต้นตอพันธุ์พื้นเมืองที่มันแตกมาจากต้นพันธุ์ดีอยู่แล้วค่ะ อันที่เราจะตัดทิ้งออกไปก็จะมีกิ่ง ของเขาโผล่ขึ้นมา เราเสียดายเราก็เลยเรามาเสียบยอดซะเลย ให้กับเอาคัตเตอร์นะคะ ผ่าลงไปที่ ต้นพื้นเมืองประมาณ 1 นิ้ว จากนั้นนำกิ่งพันธุ์ดีค่ะ ที่เราตัดเป็นลิ่มไว้นะคะ เสียบลงไป ในการ ทำลิ่มของกิ่งพันธุ์ดีให้เรา ผ่าลิ่มประมาณ 1 นิ้ว เพื่อให้เป็นพื้นผิวสัมผัสระหว่างกิ่งพันธุ์ดี และก็ต้นตอเดิม เราจะงดการสัมผัส หน้าผิวของกิ่งนะคะ ทำให้ กิ่งนั้นสะอาด จะได้ไม่มีเชื้อโรคมาติด จากนั้นนำเทปใส พันโดยรอบ เพื่อเป็นการรัด ให้ผิวสัมผัสนั้นแน่น เซลล์จะได้ติดค่ะ พันหลายๆรอบได้เลยค่ะ ให้แน่น ไม่ให้ความชื้นหรือว่าน้ำเข้า พันล่างขึ้นบนนะคะในที่นี้ ถ้าใครมีเทปพันยอดก็ทำได้เหมือนกัน จะนิ่มๆ ถ้าเราเห็นว่ามันไม่แน่นหรือว่าพันไม่สนิทเราก็พันเพิ่มเข้าไปอีกได้ จะพันย้อนลงมาก็ได้ค่ะ อันนี้เราทำ2กิ่งทีเดียวเลยนะคะ รัดให้แน่นค่ะ จัดกิ่งให้ตรง กิ่งพันธุ์ดีวันนี้ที่เรามาเสียบจะเป็นกิ่ง ของพุทราสามรสค่ะ พอมันแน่นเสร็จปุ๊บเราจะเอาถุงใส่ถุงกับข้าวเราเนี่ยแหละค่ะ เอามาครอบ เรียกว่าการควบแน่น เป็นการรักษาอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นให้คงที่ แล้วก็เป็นการป้องกันน้ำที่เรารดนะคะเข้าไปใน กิ่งของเราที่จะทำให้เสีย รัด เอาเชือกมารัดไว้ค่ะ ถ้าเรากลัวแดดส่องร้อนมากเราก็ทำร่มกลางให้เขาหน่อย อย่างเช่นเอาก้านมะพร้าว เอาใบไม้มาคลุมไว้ไม่ให้แดดมันส่องค่ะ ยิ่งในช่วงหน้าร้อนเราจะต้องคลุมร่มให้เขาหน่อยค่ะ ไม่งั้นมันจะ แดดเผา ใช้ถุงใหญ่ๆหน่อย คลุมให้รอบค่ะ นี่ก็เป็นการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตรวจดูเรื่อยๆ ประมาณเดือนหนึ่ง เราก็มาตรวจทีถ้าเริ่มมีเซลล์มาห่อหุ้ม มี เซลล์สีเหลืองๆห่อหุ้มปิดคลุมบริเวณตรงนี้ เราก็ เป็นการตัดกิ่ง เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้
ดูบ่อยๆ